ถ้าเขาเข้าใจหนูผิดนะครับ แล้วหนูก็อธิบายไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ตอบนะครับ ไม่ทักมานะครับอ่ะเราควรเงียบหรือควรทำ no contact ดีไหม คือจริงๆกฎของความสัมพันธ์มันมีสามข้อจริงๆแล้วห้ามพลาดหนึ่งครับ ใครแคร์มากกว่า เท่ากับคนนั้นแพ้ครับสองครับ ใครง้อก่อน เท่ากับคนนั้นแพ้ครับสามครับ ใครไล่ตาม คนนั้นแพ้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคืออะไรครับหนึ่งครับ หยุดอธิบายครับนะเขาเข้าใจผิดเราค่ะหยุดอธิบายครับ เมื่อคุณบอกไปแล้ว แต่เขายังไม่ฟังคุณต้องหยุดอธิบายสองครับ จงกลับมาอยู่ในทางเดินของเราเอง หมายความว่าคุณจะมีเสน่ห์มากที่สุด เมื่อคุณกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองสามครับ คุณต้องกลับมาแกะปมในใจของแฟนครับ เรื่องนี้จะอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า คนเราเนี่ยมันอยากได้คู่ชีวิต เอาไว้ตอบสนองซึ่งความขาด ความรู้สึกว่าถูกเติมเต็ม การแกะปมของแฟนเก่า คุณก็ต้องกลับมาดูครับว่าแฟนเก่าของคุณมีบุคลิกแบบไหนในการแก้ครับหนึ่งครับ ประเภทลุยครับ หรือสองครับ เป็นพวกที่ต้องการการยอมรับครับสามครับ พวกที่ชอบทำอะไรแบบละเอียดครับสี่ครับ พวกที่ขี้เกรงใจครับ แฟนเก่าของคุณมีบุคลิกแบบไหน คุณจะต้องกลับมาโชว์บุคลิกของตัวเองครับ ให้ตรงกับปมของเขาครับ เรื่องนี้นะครับต้องไปทวนในสั่งจิตแฟนเก่าครับห้าครับ ถ้าเขาทักมา คุณต้องห้ามตอบครับ แต่เปิดอ่านได้นะครับ บางคนอยากรู้ไงนะครับ อ่านได้ครับ แต่ห้ามตอบ เพราะจะกระตุ้นให้ฝ่ายรู้สึกว่าแพ้ มันรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม มันรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป มันรู้สึกว่าคุณน่าค้นหาครับ แล้วนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะอยากไล่ล่าคุณใหม่อีกครั้งครับ จริงๆ เรื่องนี้คุณจะต้องไปทบทวนครับ ในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ กับคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับนะครับ อันนี้ต้องไปเรียนแพ็คคู่นี้ครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add Line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ